สวัสดีครับ เจอกันกับช่องบ่าวต้นคนศรีสะเกษครับ มื้อนี้กะวันที่ 14 นะครับ สิพาพี่น้องมาทดสอบไอ้ธนู 1 เมตร 75 เซนนะครับ คัน 1 เมตร 75 เซน ใบโต 12 มิลนะครับ เป็นใบพลาสติก เข้าสโนที่ใส่กะเบอร์ 12 นะครับ เป็นเบอร์ 12 มาลองฟังเสียงมันครับ ทำนองเสียงกะจะประมาณนี้นะครับ แต่ว่าคันจะแข็งแหน่จักหน่อย ปรับแต่งนิดหน่อยก็น่าจะได้แล้ว ทำนองเสียงกะพอได้นะครับ ถ้าผู้ใดมักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เป็นหนึ่งกำลังใจให้บ่าวต้นคนศรีสะเกษด้วยครับ ขอบคุณครับผม